วิธีการใช้งานตู้เซฟ xiaomi รุ่น pro แปดสิบ นะครับ อันดับแรกเราจะใช้กุญแจฉุกเฉินในการเปิด เปิดช่องกุญแจฉุกเฉินออกมาได้เลยครับ กดนิดนึงเพื่อให้มันออกมา จากนั้นเราจะใช้มือหนึ่งเราจะใช้กุญแจฉุกเฉินบิดค้างไว้นะครับ อีกมือหนึ่งบิดมือจับเพื่อเปิดตู้นะครับ ต้องใช้สองมือพร้อมกันนะครับ ต่อไปจะด้านบนจะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ เราจะใช้ถ่าน เอ เอ สี่ก้อนนะครับ ปุ่มตรงนี้จะมีปุ่มเซตหนึ่งนะครับ เป็นการเชื่อมลายนิ้วมือและรหัสนะครับ ส่วนปุ่มเซตสองจะเป็นการลบลายนิ้วมือกับรหัสนะครับ เราจะเพิ่มรหัสก่อนนะครับ กดปุ่มเซตหนึ่งหนึ่งครั้ง หน้าจอส่องสว่างนะครับ ใส่รหัสที่เราต้องการได้เลย สี่ถึงแปด หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไฟสีเขียวขึ้น ตั้งรหัสเรียบร้อยแล้ว รหัสเราตั้งได้ทั้งหมด สิบ ชุดนะครับ ลายนิ้วมือนะครับ กดเซตหนึ่งเหมือนกันครับ กดปุ๊บหน้าจอส่องสว่าง วางนิ้วมือที่เราต้องการได้เลยครับ ค้างไว้ จนกว่าไฟสีเขียวขึ้น เรียบร้อยครับ ลายนิ้วมือเราจะบันทึกได้ทั้งหมด สามสิบ ลายนิ้วมือนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการลบลายนิ้วมือและรหัสนะครับ กดปุ่มเซตสองค้างไว้ สี่ถึงห้า วินาทีนะครับ จนกว่าหน้าจอจะขึ้นสัญญาณไฟนะครับ พร้อมไฟสีเขียว รหัสและลายนิ้วมือทั้งหมดจะถูกลบทิ้งทันทีครับ